สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับ เช้าวันนี้ วันพุธที่ 15 กันยายน 2564 ครับพาทุกคนได้มาติดตาม บ้านผมเองแหละนะครับ ที่ สร้างตั้งแต่นู่นนะครับ วันที่ 14 กุมภาที่ผ่านมา แต่เนื่องจากว่าช่างรับงาน 3 หลังนะครับ ก็เลยใช้เวลานานหน่อย และที่สำคัญที่สุดคือ ผมก็บอกว่าใจเย็นก็ได้ <laughs> เพราะว่า ผมยังไม่มีตังค์จ่าย บอกว่าผ่อนจ่ายก็เป็นทีมงานของสุพรรณconstruction นะครับ สร้างบ้านสวยด้วยใจรัก บ้านหลังนี้อยู่ที่ 232 ตารางเมตร แต่ยังไม่ได้รวมถึงชั้นบนครับ รวมๆเบ็ดเสร็จ ถ้ารวมชั้นบนด้วยก็เกือบ 300 ตารางเมตรนั่นแหละนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ โรงจอดรถสามารถที่จะจอดได้ 4 คันเลยทีเดียวนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยหลังจากที่หลายๆท่านถามว่าเมื่อไหร่จะมาติดตามกันสักทีวันนี้ช่างได้ เสร็จจากทางด้านนู้นนะครับ ก็เลยมาเริ่มทำนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นทีมฝ้าครับ กระเบื้องอะไรก็ลงมาแล้วนะครับ ที่ได้รีวิวให้ดูลงกระเบื้องไว้แล้วนะครับ แต่ว่า เขาก็จะทำเป็น step ของเขานะครับ คืองานฝ้ามันต้องเสร็จก่อนนะครับ เสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยลงมาข้างล่างก็จะเป็นงานกระเบื้อง เพราะว่า มันจะต้องทำมาจากข้างบนนะครับทำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการตีฝ้าด้านหน้า แต่ว่าตอนนี้ด้านในครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง และที่สำคัญนะครับ ช่างมาอยู่บ้านผมนี่สบายเลย มีเบ็ดมาด้วย เบ็ดมาปัก คือประมาณว่าเลิกงานเสร็จปุ๊บก็ไปปักเบ็ดแล้วก็ นี่ครับ ไปทุ่งนา นี่อาหารเขามีอาหารได้หอยเชอรี่มาด้วยนี่ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้น แล้ว นอกจากนี้ครับ นู่นช่างกำลังทำอาหารอยู่ ต้มปลาครับ ผักอะไรต่างๆนี่ในสวนเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอพริกไม่ต้องซื้อกันเลยทีเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบริเวณ การเก็บชิ้นงานครับตามที่เห็นนะครับ เป็น 2 ชั้นครับ ฝ้า 2 ชั้น แล้วก็จะมี ลวดลายอย่างที่เห็น ตอนนี้กำลังเก็บขอบครับ เก็บมุม มีการโป้เพื่อที่จะ ไม่ให้เห็นรอยน็อตนะครับ มันก็จะดูเรียบร้อยนี่ครับ ถ้าบริเวณไหนที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะเห็นรูน็อตอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะเห็นรูน็อตอย่างที่เห็นนะครับ แต่ถ้าจุดไหนที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเหมือนกับจุดสีขาวตรงนั้นนะครับนะครับ เป็นตรงนั้นนะครับ แล้วก็บริเวณรูน็อตช่างก็จะเป็นสีขาวอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เป็นการโป้แล้วก็แบบเป็นการฉาบนะครับ ถ้าเป็นภาษาในเรื่องของ ผนังก็จะเป็นการฉาบนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นการ ฉาบในเรื่องของงานฝ้าข้างบนครับ เป็นแบบนี้ครับ เก็บรายละเอียดถัดจากนั้นก็จะ ทีมช่างทาสีก็จะมีอีกต่างหากนะครับ ตอนนี้เป็นในเรื่องของ ทีมช่างฝ้านะครับ พาทุกคนได้มาติดตามดูกัน อันนี้เป็นห้อง นั่งเล่นครับ ห้องพักผ่อนนะครับ สบายๆ ด้านนู้นก็จะเป็นหน้าต่างที่ผมเคยรีวิวให้ดูก่อนหน้านี้ครับ หน้าต่างก็จะมีระเบียงยื่นออกไปเพื่อที่จะนั่ง นอนเล่น เป็นมุมที่ เราไปดูได้หลายหลังมาครับแล้วก็มาออกแบบจัดการในรูปแบบที่เป็นเรานะครับประมาณนี้ โอเคนะฮะวันนี้พามาติดตามในเรื่องของงานฝ้าครับงานอื่นๆก็ยังคง ยัง ไม่ได้เริ่มครับถามช่างบอกว่าต้องเป็นงานฝ้าเสร็จก่อนนะครับถึงจะมีการปูกระเบื้องได้นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะถ้าเมื่อใดก็ตามที่งานฝ้ายังไม่เสร็จถ้าเรามาปู ถ้างานฝ้ายังไม่เสร็จถ้ามาปูกระเบื้องก่อนนะครับมันก็จะ เกิดรอยขีดข่วนของกระเบื้องนะครับช่างเขาละเอียดนะครับรอบคอบนะครับคิดถึงจุดต่างๆที่เรียกว่ามันเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ฝั่งทางนั้นนี่จะเป็นห้องครัวครับเดี๋ยวเราเดินมาดูห้องครัวหน่อยครับห้องครัวนี้จะเป็นฝ้าเรียบธรรมดาครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายตามที่เห็นครับก็จะมีการฉาบ แล้วก็มีการปิดรูน็อตครับ ตามนี้ ทางนี้นี่จะเป็น ห้องเก็บของครับ ก็เหมือนห้องนอนเลยนะครับไม่ได้ต่างอะไรไปจากห้องนอนเท่าไหร่ นี่ครับ เป็นแบบนี้ ยังทำไม่เสร็จครับก็เก็บซะแล้วครับ <laughs> เก็บของอันนี้จะเป็นถั่วครับถั่วที่ยายได้เก็บมาก็เอามากองไว้ตรงนี้แหละนะครับ ประมาณนั้น ตรงนี้จะเป็น โรงจอดรถครับสามารถที่จะจอดได้4คันนั่นแหละครับถ้าจะจอดกันจริงๆนะครับประมาณนั้น นะครับแล้วก็จะมีการตีฝ้าปิดนะครับก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะ งดงามขนาดไหนนะครับพาทุกคนเนี่ยมาดู รอบๆของตัวบ้านนะครับ นี่ตอนนี้ช่างก็ ตีฝ้าปิดนะครับ แล้วก็ฉาบไว้อย่างที่เห็น ประมาณนี้ครับ งบประมาณตอนนี้เพิ่มขยับเป็น 2.1 ล้านบาทนะครับเพราะว่าผมได้ขยายนั่นนู่นนี่เพิ่ม นะครับ คือในส่วนที่ตามแบบนี้เราก็ขยายแบบเพิ่มแล้วก็แบบ ภายในห้องเราก็สั่งให้เขา ตกแต่งเพิ่มนะครับมันก็เลยต้องใช้งบประมาณเพิ่มจากที่ผมว่า 1.8 ล้านบาทก็ขยับมาอีก 400,000 ประมาณนั้นแหละนะครับ แบบเดิมด้านหน้าจะไม่ได้มี มุก ยื่นออกมาครับ ที่มันเป็นการศาสตร์แต่ผมก็มองว่ายังไงมันก็ต้องมีการศาสตร์ก็เลยให้เขาได้เพิ่มขึ้นมานะครับโอเคครับเช้านี้พาทุกๆคนได้มาติดตามกันนะครับก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นทีมปูกระเบื้องนะครับเดี๋ยวเรารอดูครับผมสวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับสวัสดีครับ